คือภาพรวมเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยครึ่งหลังของปีมันก็จะดีอยู่แล้วนะครึ่งแรกอัตราความเจริญเติบโต สองจุดเจ็ด ครึ่งหลังเนี่ยจะโต สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะเฉลี่ยเป็น สามจุดหก นะ แล้วก็ส่งออกครึ่งแรกเนี่ยมันติดลบ แต่ส่งออกครึ่งหลังเนี่ย มันดีขึ้นมากนะครับ แล้วก็ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวปีนี้คนมาเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆจะมาถึงสามสิบล้านคน นะครับ ท่องเที่ยวตอนเราพีคมากๆก่อนโควิดก็ประมาณสี่สิบกว่าล้านคนนะ ดังนั้นภาพมันก็จะเป็นลักษณะนี้ดังนั้น ในแง่ของหลังการเลือกตั้งคนก็มีความคาดหวัง ว่าจะได้รัฐบาลที่เขาเลือกอะ ที่เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ถ้าการจัดตั้งไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคก็จะไม่สูญเสียความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นประกอบกับ เงินระหว่าง การเลือกตั้งเนี่ยเงินหาเสียงเนี่ย มันสะพัดไปเยอะ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะมี การใช้จ่าย ของคนที่ ที่เกี่ยวข้องทางด้านนี้ประชาชนที่ สามารถที่จะเพิ่ม กิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ อันนี้ผมก็เดาว่า มันมีปัญหาเยอะ สำหรับพรรคที่ได้อันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลนะนะ อันแรกก็คือเรื่องของตัวคุณพิธาเองที่มีคนไปกล่าวหาว่า ไปถือหุ้น ไอ ที วี นะฮะ แล้วก็ยังมีข่าวโต้แย้งกันไปมานะครับ เรารู้สึกเขาไปส่งกกต.แล้วกกต.ก็ เข้าใจว่ากำลังจะพิจารณาในกรรมการใหญ่เพื่อจะ ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไหมนะฮะ ถ้าอันนี้เนี่ย วินิจฉัยขึ้นมาแล้วก็มี มีมีเหตุ นะครับก็จะเป็นเรื่องที่จะจะทำให้ เกิดความไม่แน่นอนมากขึ้น ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะ อันต่อมาก็คือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่ ที่เหมาะสมเนี่ยตอนนี้กระแส พี่น้องประชาชนก็ยังต้องการ รัฐบาลที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตยเพียวๆเลยนะ ซึ่งถ้ามีพรรคไหนไปแสดงว่าไปร่วมกับ จะไปเอาพรรครัฐบาลเดิมมาร่วมด้วยเนี่ยอันนี้ประชาชนก็อาจจะแสดงความไม่ชอบใจ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการสร้างความไม่แน่นอน ในระบบเศรษฐกิจซึ่งก็ จะทำให้การลงทุนจากต่างประเทศหรือการลงทุนใหม่ ของคนบริษัทที่มีสตังค์ มันก็จะช้าลงไป การใช้ งบประมาณ ต่างๆก็จะช้าลงไปอันนี้ก็จะเป็นตัวชะลอกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะฮะ ที่ ที่ที่ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะ เกิดขึ้นตามความคาดหวังที่ ที่พรรคการเมืองไปเสนอไว้ได้ งบประมาณปีหกเจ็ดเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ทำไปแล้วนะ ทีนี้เข้าใจว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่ซึ่งมาจากฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลเดิมเนี่ย เขาก็คงจะต้องไปแก้ไข โครงสร้างงบประมาณ ซึ่ง ซึ่งที่ประกาศไว้ พรรคประชาธิปไตยเนี่ยก็จะทำอะไรเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าในเนื้อของงบประมาณจริงๆเนี่ยประมาณสามล้านล้านกว่าเนี่ยนะฮะ มันเป็นภาษีสัก สองจุดห้า ล้านล้านแล้วก็ไปกู้มาสักหก หกแสนล้านเนี่ยนะฮะ ซึ่งซึ่งเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะฮะ แต่นี้ ประมาณ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามล้านล้านเนี่ยเป็นงบรายจ่ายประจำ จริงๆแล้วไปไปตัดในส่วนไหนมาก็คงจะยาก ที่จะทำให้คนที่เกี่ยวข้องในระบบอ่ะเขาเขาไม่ค่อยชอบนะฮะ มีหลาย งบประมาณที่เขาว่าจะทำทันทีผมก็จะว่าเขาต้องไปตัดงบอื่น เช่นงบงบไม่จำเป็นงบโฆษณาตัวเอง งบ งบเดินทาง นะฮะ แล้วก็งบ งบทางด้านเกี่ยวข้องความมั่นคงการทหารเนี่ย แต่นี้ถ้าเขาจะไปกู้มาเนี่ย ผมก็มองว่าโอ้มันกู้เยอะแล้วนะ เพราะว่าก่อนที่จะเพิ่มอีก งบใหม่เนี่ยก็ประมาณอีกหกแสนกว่าล้านต้องไปกู้มาเนี่ย เขาเขาเป็นหนี้ สิบจุดหก ล้านล้านแล้วตัวรัฐบาลเนี่ยนะ หารด้วย จี ดี พี ก็หก หกสิบจุดสาม หกสิบจุดสี่ห้าอะไรเนี่ย มา มาสูงแล้วนะฮะแล้วก็หนี้ของประชาชนก็ยังเยอะอยู่ แปดสิบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เนี่ย รวมแล้วเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ย อันเนี้ย ถ้าไปทำสิ่งเหล่านี้มันก็จะสร้างความไม่เชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจ ก็จะทำให้เครดิตของประเทศลดลง อันนี้ก็ต้องระวังแต่นี้ ผมคิดว่า หลาย หลายพรรคการเมืองที่เนี่ยเขาก็ประกาศให้ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณ คำว่าเพิ่มประสิทธิภาพก็หมายว่าไม่ ไม่ใช้งบในสิ่งที่ไม่จำเป็นไม่ใช้ฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆนี้ แต่งบหลายอย่างอย่างเช่นงบเงินเดือนเนี่ยมันประมาณ ประมาณกว่าล้านล้านนะเงินเดือน ซึ่งซึ่งคุณไปตัดเขาไม่ได้คุณตัดเขามันสร้างความไม่เชื่อมั่นเลย ก็เป็นปัญหาคือคือพูดได้แต่ว่า เวลาทำจริงๆก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรครับ ขึ้นอยู่ว่าโครงการนั้น เป็นโครงการที่มันไม่เหมาะสมไม่ยุติธรรมเป็นโครงการผูกขาด มีคอร์รัปชันหรือไม่ ถ้าไปรื้อแล้วมันให้โปร่งใสเนี่ยมันจะมีผล บวกต่อเศรษฐกิจระยะปานกลางเลยนะไม่ต้องยาวระยะปานกลางระยะสั้นก็ยุ่งมันหน่อยเอาฟ้องคนนู้นคนนี้คนนั้นเลิกสัญญาตรงนั้นตรงนี้แต่นี้รัฐบาลเดิมเนี่ยเป็นรัฐบาลเผด็จการมาใช่ไหม ก็ไปเซ็นอะไรแปลกๆเยอะแยะ แล้วทำให้การผูกขาดในประเทศไทยเนี่ย มากเลยนะ มีผลที่เห็นได้ชัดเจนก็คือรายได้ระหว่างคนจนคนรวยนะ เราสูงที่สุดในโลกอะเราสูงที่สุดในโลกใช่ไหมแต่นี้ถ้าเรามันจำเป็นต้องแก้นี้อยู่แล้ว คือครั้งหนึ่งประเทศเอสโตเนียก็เป็นแบบนี้นะ คือตอนออกจาก สหภาพโซเวียตยูเนียนมาเนี่ยโอ้ระบบแย่หมดเลยนะ เขาแก้โดยทำให้รัฐบาลเป็น ดิจิทัล ทุกอย่างต้องโปร่งใสหมดมีมีพรรคเขาประกาศใช่ไหมฮะคือคุณจะติดต่อกับรัฐบาลคุณติดต่อผ่านมือถือกดเลย แล้วก็ให้ เอ ไอ น่ะ เป็นคนอนุมัติ เพราะ เอ ไอ เขาก็จำไอ้ไอ้ไอ้ข้อกำหนดไว้ได้อันนี้ถูกต้องปุ๊บเขาก็อนุมัติ ห้ามใช้ห้ามหน่วย ราชการ ใช้ดุลพินิจยกเว้นบางเรื่อง น้อยมากเท่านั้นเองเนี่ยนะอันนี้มันก็จะช่วยให้รัฐบาลเป็นดิจิทัลทันสมัยอะไรต่างๆแล้วก็ลดการคอร์รัปชันลงซึ่งอันนี้ผมว่าประชาชนต้องการ คือบล็อกเชนเนี่ยนะคนพูดกันเยอะแยะแต่มีคนบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ได้มากขนาดนั้นนะ ไม่ว่า ซี บี ดี ซี Central Bank Digital Currency ก็ไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกเชนนะ คือบล็อกเชนนี่มันคล้ายๆเป็น เป็นเอเอเอ งบดุลทางการเงินอะ ใช่ไหมซึ่งต่างคนต่างมี ถ้าถ้ามันเป็นกระดาษเราก็เห็นได้คนเดียวใช่ไหม แต่แต่มันอยู่ในในจอคอมพิวเตอร์ทุกคนก็ช่วยกันตรวจสอบคนที่เข้าเป็นสมาชิกเนี่ยนะเรียกเรียกบล็อกเชนคือคุณเอาอะไรใส่เข้าไปทุกคนจะเห็นหมดคุณจะเปลี่ยนไม่ได้นะเนี่ยนะแต่นี้ก็ มีคนเอา คำว่าบล็อกเชนไป ใช้เยอะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่มันเป็นการ centralize data เกือบทั้งนั้นเลย ก็คือมันมีหน่วยงานหน่วยหนึ่งอะ ที่ไปเอาข้อมูลทั้งหมดมาใส่แล้วก็คอยดูอยู่อยู่ ใช่ไหมแล้วก็คอยกำกับทีนี้ถ้าคนดูเนี่ยไม่โกงนะ มันก็มันก็ทำได้คือคืออย่างเช่นเช่นการพิมพ์ แบงก์บาทที่เป็นดิจิทัลอะ ซี บี ดี ซี เนี่ยนะ มันมันก็จะมีหน่วยงานหน่วยหนึ่งที่แบงก์ชาตินั่งดูอยู่ คุมกดมาดูอะนะเงินตรงนี้ไปตรงไหนตรงไหนเนี่ย นะฮะ แล้วถ้าเขาดูแลได้ดีมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกเชน บล็อกเชนมันต้องเรียกคนอื่นๆเนี่ยคนนี้ดูเสร็จแล้วก็ต้องเรียกคนอื่นๆให้คุณมาช่วยดูหน่อยก็ช่วยมา ซึ่งมันมีต้นทุน การใช้สูงมากครับเพราะมันต้อง verify กันเยอะเลยใช่ไหม แต่คนเขาเรียกบล็อกเชนเพราะว่า มันฟังแล้วเพราะดีแล้วบอกบล็อกเชนการการคอร์รัปชัน มันก็ มันก็ไม่แน่มันถ้าคุณไม่ใส่ข้อมูลเหล่านี้ไปบล็อกเชนก็ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าว่ามีคอร์รัปชันหรือไม่นะ แต่ผมก็เห็นด้วย ถ้าจะใช้แล้วก็ต้นทุนมันไม่แพงนัก
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ